คลิปนี้พาเพื่อนๆค่ะมาส่องโมเมนต์น้องลิซ่ากับผู้กำกับและก็ผู้นักเขียนบทของเรานะคะน้องลิซ่ากับคุณ Mike White รวมถึงล่าสุดค่ะถ่ายภาพกับผู้บริหารผู้อำนวยการต่างๆด้วยนะคะยังมีสัมภาษณ์ของคุณ Mike White นะคะที่ได้พูดถึงน้องลิซ่าค่ะอย่างอันนี้บอกว่าลิซ่าจะออดิชั่นออกมาได้ดีมากแต่เขาไม่อยากดูเหมือนคนสิ้นหวังที่อยากได้รับความสนใจขนาดนั้นเขาไม่แน่ใจว่าเขาอยากที่จะรับมือกับการรักษาความปลอดภัยที่จำเป็นต้องเข้มงวดมากขึ้นนะคะแต่ในที่สุดแล้วเขาก็มองว่ามันคงจะเป็นการไม่ให้เกียรติกันเกินไปทั้งกับตัวลิซ่าเองและก็ประเทศไทยด้วยถ้าไม่ cast ลิซ่าเมื่อข่าวหลุดออกไปว่าลิซ่าได้บทสตาฟคนไทยบางคนถึงกับร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวนะและหน่วยงานไทย Official นะคะก็เหมือนจะเต็มใจอยากช่วยเหลือให้กับความร่วมมือมากขึ้นอีกด้วยค่ะซึ่งอีกหนึ่งคำแปลนะคะก็จะประมาณว่าคุณ Mike White นี่นะคือชอบออดิชั่น The White Lotus ของลิซ่ามากนะแต่ก็ลังเลในการ cast ของลิซ่าเพราะว่าต้องเพิ่มความปลอดภัยในกองและก็ไม่อยากให้คนมองว่าเขาต้องการหาแสงแต่ว่าเขารู้สึกว่าถ้าไม่ cast ลิซ่าก็จะเป็นการไม่ให้เกียรติน้องลิซ่านั่นเองและประเทศไทยนะคุณไมค์ก็เลยเล่าต่อว่าข่าวออกสตาฟคนไทยร้องไห้เลยแถมทางการไทยก็ยินดีช่วยกว่าเดิมอีกว่าอย่างนั้นค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณ Mike White นี่เคยสัมภาษณ์ถึงการออดิชั่นของน้องลิซ่าแล้วก็เปรียบเทียบว่าน้องลิซ่าเป็นเจ้าหญิงไดอาน่านั่นเองโดยอันนี้นะคะเป็นคำแปลมาจากวงการฟันเฟิงค่ะต้องขอบพระคุณมากๆเลยซึ่งก่อนหน้านี้คุณ Mike White นะคะเคยสัมภาษณ์ถึงน้องลิซ่าก็บอกว่าตอนแรกผมลังเลเพราะไม่คิดว่าเราต้องการดึงความสนใจให้ซีรีส์เพิ่มแล้วแต่ออดิชั่นของเธอดีมากๆและผมก็คิดว่าเธอเป็นนักแสดงที่เก่งผมดีใจมากๆที่เรา cast เธอเพราะเธอคือความภาคภูมิใจของคนไทยราวกับเป็น pop star และเจ้าหญิงไดอาน่าด้วยค่ะนี่สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะคะอันนี้จะเป็นสัมภาษณ์ใหม่เด้อแม่อุ้ยขอบคุณมากๆค่ะน่ารักสุดๆเลยซึ่งที่แอนนำมาเล่าก็คือทั้งจากสัมภาษณ์ล่าสุดนะคะที่รอบสื่อเนาะแม่แล้วก็จากสัมภาษณ์ที่จะเป็นบทความนะคะคือนักแสดงผู้กำกับใดๆค่ะเขาไปสัมภาษณ์ต่างหากอะไรแบบนี้แหละต่อมาค่ะยังมีข่าววงในอีกนะว่าสปอยเลอร์ซีซั่นที่สาม The White Lotus Mike White เนี่ยมีการพูดถึงเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับเกย์แล้วก็บรรยายว่าเป็นซาตานเพื่อนๆอ่าช่างน่าติดตามซะแล้วแต่ว่าได้ฟังแล้วตอนที่ Mike White เข้าสัมภาษณ์นี่นะคะก็คือสตาฟคนไทยยินดีค่ะที่จะได้เจอได้ทำงานกับน้องนะคะส่วนทางงานก็ยินดีที่จะอำนวยความสะดวกให้เต็มที่เลยประสานเรียกได้ว่าก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวใจหวังผลกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ปะการท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบตามรอยซีรีส์ได้เลยค่ะคือหลังจากที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์นะคะอันนี้เป็นคำพูดของแอดแล้วกันนะแอดมองแบบเนี้ยคือคุณไมค์ก็น่าจะอารมณ์ประมาณว่าน้องลิซ่าดังมากๆอะนะคะอาจจะแบบเกินต้านไปหรือเปล่าแล้วก็ใครจะหาว่าฉันหิวแสงหรือเปล่าเพราะว่าน้องลิซ่าดังมากๆคือถ้าเอาน้องลิซ่ามานี่กระแสมันได้อยู่แล้วหมายถึงว่าแค่ชื่อน้องลิซ่าคนก็รอติดตามละประมาณนี้แต่ว่าพี่เขาก็คิดว่าอุ้ยถ้าหากว่าไม่ cast น้องลิซ่าเลยไม่ให้โอกาสเลยเนี่ยมันก็จะแบบว่าดูไม่โอเคหรือเปล่านะคะแต่ว่าพี่เขาก็ไม่ได้มองว่าน้องลิซ่าไม่มีความสามารถหรือว่าอะไรนะแต่ว่ากลัวที่จะรับความดังไม่ไหวแอดมองว่าแบบนั้นนะนะคือรู้อยู่แล้วว่าน้องลิซ่าดังมากๆนะคะแต่ว่าก็เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ประเทศไทยด้วยเนาะและก็น้องลิซ่าด้วยนะคะก็มา cast ลองดูปรากฏว่า cast แล้วปังค่ะก็ต่อให้ใครจะว่าอย่างไรนะแอดมองว่าส่วนตัวค่ะคือต่อให้ใครจะบอกว่าก็ลิซ่าดังไงถึงได้นู่นนี่นั่นแต่ผู้กำกับของเรานะคะคนที่คัดเลือกนักแสดงเขาย่อมรู้ดีกว่าใคร ว่าน้องลิซ่าเป็นคนแบบไหนแล้วก็มีความสามารถอย่างไรพวกเราได้เห็นน้องลิซ่าเนี่ยใน เอ็ม วี ใดๆนะคะแล้วก็ชิมลางมาดูหิวข้าวตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะคะก็พอรู้ได้แล้วปะแต่ว่าเนี่ยเป็นบ้านเกิดน้องลิซ่าด้วยนะคะแล้วก็ไป cast แล้วก็ปังไงผู้กำกับก็เลยอ่ะก็ต้องลองคิดดูซะหน่อยนะคะแล้วก็ได้น้องลิซ่ามาทำงานด้วยและแอร์ก็เชื่อว่าคุณ Mike White นะคะมองเห็นศักยภาพแล้วก็เวลามาทำงานด้วยกันยิ่งแบบว่าโอ้โหได้เห็นความน่ารักของน้องลิซ่านะเนาะเด็กน้อยไทยของเรานะคะก็คงมีสัมมาคารวะมากๆค่ะเพื่อนๆทำให้โดนตกได้เลยค่ะก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของคุณ Mike White ขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือเต้าลิต้องถ่ายภาพกับคุณ Mike White นะคะผู้กำกับพ่วงนักเขียนบทของเรานะคะแอดเชื่อว่าบุคลิกแบบพี่ Mike White แล้วก็ได้ไปติดตามประวัติใดๆนะคะพี่เขาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นผู้กำกับนะคะก็ต้องเรียกได้ว่าสายบุกมากๆเลยนะถ่ายรายการที่ต้องเอาชีวิตรอดนู่นนี่นั่นนะคะไม่ธรรมดาค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้กำกับของเราที่มีความสามารถมากๆล่าสุดได้ถ่ายกับเต้าลิสแล้วฝากน้องลิซ่าของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพี่ Mike White ของเรานะคะผู้กำกับพวกนักเขียนบทเนี่ยบุคลิกพี่เขาดูเป็นคนสนุกสนานนะคะจากการถ่ายภาพเฟรมร่วมนี่ก็จะได้เห็นว่าสนุกสนานจริงๆต่อมาทุกคนผู้กำกับคะเก็บทรงหน่อยค่ะจะร็อกสตาร์ไปไหนคะเนี่ยน้องลิซ่ากำลังโพสอยู่ค่ะภาพสวยๆตัดภาพไปที่ Mike White ข้างหลังนะคะจะเปิดคอนเสิร์ตแล้วนั่นโดยบนเวทีนะคะบรรยากาศตอนที่อยู่ในงานค่ะคุณ Mike White ก็ขึ้นไปกล่าวอะไรนะคะดูคุณ Mike White ตื่นเต้นมากๆค่ะซึ่งหลายคนบอกว่านี่คืออาการตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจค่ะแสดงว่าได้รับผลตอบรับในงานที่ดีมากๆใช่ไหมคะ
So um, just happy to be here, and I'm so happy to share this with a lot of the people here. Um,
ต่อมาค่ะนี่คือโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยก็คือทุกคนมีการเชียร์ hype นะคะแล้วก็พูดชื่อของคุณ Mike White นั่นเองค่ะแล้วก็ Mike White Mike White ตอนที่อยู่หน้า backdrop นะคะซึ่งเปิดเผยออกมาจาก ไอ จี ของ The White Lotus นั่นเองค่ะ
Squeeze in, everybody. Squeeze in nice and tight. There it is. There it is, right here.
ต่อมาค่ะอันนี้นะคะน้องลิซ่าถ่ายกับคุณเดวิดเบอร์นาร์ดนั่นเองนะซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ซีรีส์ The White Lotus ค่ะและนอกจากนี้ค่ะเต้าลิสก็ยังได้ถ่ายภาพกับคุณมาร์คแชร์เมนซึ่งเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์นั่นเองนะคะใน The White Lotus นี่แหละคือพี่เสื้อสูทสีกลมๆนั่นเองนะน้องน่ารักมากๆเลยเรียกได้ว่ายืนคุยกับผู้บริหารใดๆนะคะเออผู้อำนวยการสร้างใดๆคือเลิศเวอร์อันนี้ถ้าสมมติว่าแอดเป็นคุณ Mike White นะคะคือปลื้มมากอันนี้พูดถึงเรื่องชุดการแต่งตัวของน้องลิซ่านะคะเฮ้ยน้องลิซ่าคือลงทุนทุกอย่างนะคะแล้วก็ตั้งใจทำทุกๆ part ให้ดีที่สุดเลยตั้งแต่การแสดง acting ใดๆไปเรียนการแสดงเพิ่มมานะคะมา cast ด้วยตัวเองสองครั้งนะคะถึงได้ใช่ไหมและออกงานค่ะต้องใช้คำนี้เป็นหน้าเป็นตาให้กับซีรีส์มากเอาแบบนี้นะคะทุกซีนทุก part ของน้องลิซ่าก็คือ น้องตั้งใจแล้วก็โอ้โหเต็มที่กับทุกอย่างจริงๆอ่ะแต่ละชุดเพื่อนๆดูสิคือเลิศมากนะได้เห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนคุณ Mike White เลยนะคะเนี่ยน้องลิซ่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับซีรีส์ The White Lotus เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะคือจึ้งมากแล้วก็น้องถือว่าได้ร่วมงานนะคะกับผู้กำกับที่มีความสามารถรวมถึงบุคลากรที่มีความสามารถนักแสดงมากฝีมือมากมายค่ะช่างเป็นเกียรติมากๆขอบคุณคุณ Mike White นะคะที่ให้โอกาสน้องลิซ่าของเราและก็มองเห็นศักยภาพตรงนี้ค่ะซึ่งคาดว่าคงไม่ผิดหวังในตัวน้องลิซ่าแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะ
Mike White นะคะผู้กำกับซีรีส์ The White Lotus คนที่ให้โอกาสป๊อปสตาร์สาวคนนี้ได้เดบิวต์ในฐานะนักแสดงสาวนะจ๊ะน้องลิซ่าและลิซ่ามโนบาล
Mike, turn right, Mike! Mike, Lisa!